ก็กราบสวัสดีทุกคนและ พี่ๆทุกคนเลยนะคะ อันนี้เราก็จะมาสอนโหลดเซิร์ฟ beta กันนะครับ นี่นะครับก็คือเซิร์ฟ beta นะครับ มันจะเปิดวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ บ่ายสองโมงนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยอัปเดตเลยครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเกมก่อน เดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับ นี่ไงครับเนี่ยตัวเกมเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ อืม ก็ไม่ต้องลงทะเบียนเลยด้วยซ้ำนะครับ อืม แล้วอีกอย่างคือจะมาแนะนำนะครับ ก็ขอไปกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันที่ช่อง เอฟ ซี ซี จี ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ จับไปเลยนะครับ เนี่ย ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ลงเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะผมดูสิ เนี่ย ผู้ติดตามแค่สิบสามคนเอง ทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็ได้ TikTok ก็ได้ Minecraft ก็ได้นะครับ แจกเกมโปรแจกเกมอะไรเนี่ย ดูสิ คนดูห้าสิบเจ็ดครั้งแต่ คนดูไม่ติดตามผมเลยอะครับ อือหือ ดูสิ เนี่ย ดูสิ เดี๋ยวให้ดูยอดไลค์นะ ดูสิ เนี่ย อ่ะ มันไม่ใช่เข้าเรื่องแล้ว ขอตัดก่อน อ่ะ ใช่ใช่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เข้าเรื่อง เราจะเข้าเรื่องกันเนี่ย Free Fire นี่ไง เซิร์ฟ beta นะครับ ใช่ เซิร์ฟ beta นะครับ รหัส Free Fire ผมก็ถูกแบนไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมเติมด้วยแฮะ ไปเล่นอะไรโปรไม่รู้อะครับ ผมไม่ได้เล่นโปรนะ ถ้าใครติดตา ถ้าใครติดต่อ จี เอ็ม ได้ก็ติดต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าสักประมาณถึงสักประมาณ หนึ่งล้านซับเมื่อไหร่นะ ผมจะแจกบัตรกันเลยนะ ช่วยติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ แค่นี้นะครับ